สวัสดีค่ะ ไทยมุก การศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเรียนออนไลน์ รายวิชา การเตรียมความพร้อมเข้าสู่วัยสูงอายุ ซึ่งเป็นวิชาที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนระดับปริญญาตรี และบุคคลที่สนใจได้รับความรู้เกี่ยวกับผู้สูงอายุ และวิธีการดูแลผู้สูงอายุค่ะ ในวันนี้เราจะมาพบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภาพสุวรรณเวโช อาจารย์ประจำคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ที่จะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับสาเหตุ และวิธีการดูแลตนเองจากโรคต่างๆของผู้สูงอายุค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์คะนอกจากโรคอัลไซเมอร์ที่อาจารย์พูดถึงแล้วเนี่ยยังมีอีกโรคหนึ่งที่เป็นที่ฮอตฮิตในผู้สูงอายุก็คือโรคพาร์กินสันใช่ไหมคะซึ่งเป็นโรคของความเสื่อมของสมองเหมือนกันนะคะ แล้วก็ปัจจุบันที่เท่าที่ทราบคือยังไม่มียาที่รักษาให้หายขาดได้ เพียงแต่ว่าช่วยในการชะลอเฉยๆใช่ไหมคะตรงนี้อยากจะถามอาจารย์นะคะว่าโรคพาร์กินสันเนี่ยมันมีสาเหตุแล้วก็อาการเป็นอย่างไรบ้าง แล้วผู้สูงอายุหรือผู้ดูแลผู้สูงอายุเนี่ยจะต้องมีวิธีการเตรียมตัวในการดูแลตัวเองอย่างไรคะ
เมื่อกี้ที่พูดถึงเรื่องของอัลไซเมอร์เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องความจำใช่ไหมคะ
ค่ะ
ส่วนปาร์กินสันในเรื่องของการเคลื่อนไหว
อ๋อ
มันก็จะขาด สารสื่อประสาทที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหว
การเคลื่อนไหว
ตัวนี้ชื่อโดปามีนนะคะ
อือฮึ
โดปามีนเนี่ยก็สร้างอยู่ในสมองในก้านสมองลึกๆเลย มีหน้าที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของร่างกายต่างๆ ทำไมถึงขาดตรงนั้น
ค่ะ
เซลล์ตรงนั้นตาย เซลล์ตรงนั้นถูกทำลายนะ จะได้สาเหตุจากอะไร มี การสะสมของอนุมูลอิสระมาก หรือด้วยสารพิษยาฆ่าแมลง หรือว่า ศีรษะได้รับการกระทบกระเทือนอะไรอย่างแรงนี้ก็ได้นะคะนะ ตรงนี้คือสาเหตุที่เกี่ยวข้องนะ แต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ย ก็ไม่บอกชัดเหมือนกัน ก็เหมือนเมื่อกี้พันธุกรรมก็เกี่ยวได้
เหมือน อืม
อายุก็เกี่ยวได้ ผู้สูงวัยเนี่ยนะคะก็ถ้าเขาบอกว่า 55 อัพนี่ก็มีสิทธิ์เป็นได้ตั้ง 30% นะคะ
อืมแสดงว่าคนที่ยังไม่ผู้สูงอายุก็เป็นได้เหมือนกัน
อย่างเงี้ย เป็นได้เหมือนกันเป็นได้เหมือนกันค่ะนะคะแล้วเขาบอกว่าผู้ชายเป็นมากกว่าผู้หญิงนะคะ <laughs> ทีนี้
อ๋อ อา ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นน่ะ เมื่อสารสื่อประสาทไม่ทำงานหรือไม่น้อยเนี่ย การเคลื่อนไหวก็จะมีปัญหา นะคะการเคลื่อนไหวมีปัญหามันก็จะเกี่ยวกับลักษณะคุณลักษณะที่ว่า
อืม
มีการเกร็งของกล้ามเนื้อนะคะ
อืม
มีการเกร็ง มีการสั่น นะคะแล้วก็ช้าทำอะไรก็ช้าการทรงตัวก็จะเสีย อะไรแบบเนี้ยเป็นลักษณะของ
อืม
อาการพาร์กินสันนะคะ บางคนก็มาด้วยท้องผูกก็มีเพราะเรื่องการเคลื่อนไหวมันเป็นเรื่องการเคลื่อนไหวใช่ไหมคะ
พาร์กินสันเนี่ยค่ะ ค่ะ
ลำไส้ไม่เคลื่อนไหวก็มาด้วยท้องผูกก็มีมาด้วยเดินขาลากก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม
เดินแบบเท้าติดกันค่อยๆเดิน สั้นๆนี้ก็ได้
ตอนแรกเข้าใจว่าพาร์กินสันคือแบบมือสั่นอะไรอย่างงี้
นั่นก็ส่วนหนึ่งไงคะ
อ๋อมีหลายอาการ
ส่วนหนึ่งค่ะเริ่มแรกนี่ก็เขาจะเป็นทีละน้อยโรคนี้ก็เหมือนกัน
อืม
progress นะคะจะเป็นมากขึ้น
ค่ะ
เริ่มแรกก็จะข้างหนึ่งสั่นสั่นเนี่ยไม่ใช่เหมือนคนสูงวัยที่ว่าจะจับอะไรแล้วสั่นนะคะเขานั่งพักๆเขาก็สั่นแบบนิ่งๆเขาก็สั่นเอง
อ๋อ อืม
แต่ถ้าคนที่เกร็งหรือตื่นเต้นเนี่ยสั่นเมื่อตอนจะจับอะไรอย่างนี้นะคะจะไม่เหมือนกัน
อะฮะ
สั่นข้างเดียวต่อมาก็
อืม
progress เป็นสั่นสองข้างสองฝั่ง
อืมก็
นะคะ ค่ะอันที่สามก็ขึ้นไป
เพิ่มขึ้น
เสียศูนย์แล้วค่ะเสียการทรงตัว
เริ่มเป็นการเดินเริ่มไม่ตรง
ค่ะ เหมือนค่ะใช่เพราะมันเหนียวนำสองข้างไม่เท่ากัน
อืม
แล้วพอมาเท่ากันแล้วก็จะ progress เป็น มากอะเสียศูนย์มากแล้วก็จะเริ่มมากขึ้นจนชัดขึ้นชัดขึ้นในสุดท้ายก็จะมีลักษณะที่ว่า
ค่ะ
เกร็งมากกว่าสั่น และคนไข้ก็ทำอะไรไม่ได้
อืม
ก็จะกลายเป็นไข้ติดเตียงนอนติดเตียง
อืม ถึงขั้นนอนติดเตียงเลยเหรอคะ
ถึงขั้นนอนติดเตียงเลยค่ะนะคะ
อืม
เนี่ยมันก็ ลุกลามไปอยู่อวัยวะต่างในร่างกายที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวแม้แต่เสียงคนเป็นกินสันก็จะพูดเสียงค่อยๆอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
นะการเขียนหนังสือตอนแรกก็ตัวโตตอนหลังก็เล็กลงเล็กลงอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
นะทีนี้ เมื่อมีการ progress อันตรายมันก็จะมาสู่ช่วงท้ายๆอ่ะที่ว่าเขาไม่ทำอะไรไม่ได้การกินนอนขับถ่ายอะไรเงี้ยเขาก็ช่วยตัวเองไม่ได้อะนะคะ นี่การดูแลช่วยเหลือเนี่ยก็ถ้าเรารู้แรกๆมีอาการเดินขาลากพูดเสียงค่อยหรือว่าท้องผูกบ่อยรีบไปรักษาเยียวยาไปตรวจนะ
อืม อืม
รู้เร็วยาที่ให้เข้าไปก็จะเป็น เขาเรียกสารสื่อประสาทตัวที่ขาดนั่นแหละพวกโดปามีนเนี่ยแหละค่ะก็ให้ไปแต่ถามว่าหายขาดไหมก็ไม่หายเพราะว่าแหล่งสร้างเขาไม่สร้างอ่ะ
ค่ะ คือเหมือนอ๋อ
เราก็แค่ให้ไปใช่ไหม
ก็เหมือนแบบเราให้ไปเสริมเพื่อไม่ให้
ไปเสริม
คือถ้าเกิดเมื่อไหร่ไม่ได้ทานยามันก็จะเกิดอาการได้โอเค
ถูกถูกถูก และอีกลักษณะหนึ่งตอนนี้เขามีเรื่องผ่าตัดนะแต่ก็บอกว่าผ่าตัดจะเลือกทำในกรณีที่ไม่ตอบสนองต่อยา
อะฮะ อืม
แต่เมื่อไม่นานนี้เขาบอกว่าสารสกัดจากกัญชานะคะ หยุดการสั่นแต่ก็เหมือนยานะคะยาทั่วไปว่าไม่ได้รักษาที่ต้นเหตุ
ค่ะ เดี๋ยวจะกลายเป็นติดกัญชาอีกแล้วค่ะ
<laughs> เขาทดลองให้เห็นเลยนะคะ
<laughs> แบบว่า ค่ะ
ช่วยได้ นอกนั้นเราก็จะดูแลคล้ายๆกันว่าช่วยกิจวัตรประจำวันได้ไหมไม่ได้เราก็ต้องช่วยเขา
อือฮึ
นะคะระวังอุบัติเหตุก็เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวช่วงที่เขายังเคลื่อนไหวได้เนี่ยเขามีโอกาสจะล้ม
อืม
นะก็ดูเรื่อง
อืม
ช่วยพยุงใช้เครื่องช่วยหรือใส่รองเท้าให้ดีผูกให้ดีขากางเกงพับให้ดีไม่เหยียบล้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะป้องกันตรงนี้ป้องกันการสำลักเพราะกลืนลำบากเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาหารพอคำพอดีมีสมาธิอย่าชวนคุยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
กลืนช้าๆนะคะอะไรเงี้ยคือต้องอย่าเบี่ยงเบนสมาธิมันจะสำลักง่ายนะคะ
อืม
ฝึกพูด ขอบคุณค่ะเนี่ยก็ต้องขอบคุณค่ะก็ต้องฝึกพูดอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วถ้าดีที่สุดก็ใส่บัตรประจำตัวข้าพเจ้าเป็นโรคนี้อะไรได้รับการรักษาที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เผื่อ อืม
จิตใจอีกเรื่องนะฝากด้วยว่า ทั้งผู้เป็นก็ต้องทำใจ
ค่ะ
ญาติพี่น้องหรือผู้ดูแลก็ยอมรับเขาเนาะจะอะไรเงี้ยช่วยเป็นเพื่อนกันช่วยดูแลกันไปประคับประคองกันไปดูแลจิตใจเพราะคุณภาพชีวิตเขาไม่ดีอะค่ะเราก็ต้องช่วยเหลือกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้เราก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับสาเหตุและวิธีการดูแลตนเองจากโรคต่างๆของผู้สูงอายุเป็นอย่างมากเลยนะคะต้องขอขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภาพสุวรรณเวโชเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ได้เสียสละเวลามาให้ความรู้กับเราในวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่กับความรู้ดีๆในไทยมุกการศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตสวัสดีค่ะ